มองมองมองพี่ดองเป็นไรได้เป็นหัวเป็นหัวอยู่จะบอกง่วงบอกง่วงอันนี้ผาดันเนี่พี่ดองเวลาฝนตกมามันจะแตกแล้วกันเดาเนาะเลี้ยงเต็มเต็มสบายดีพี่ดองกลับสบายดีสบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าๆพี่ดอง ตอนนี้เมื่อวานี่กำลังสิงไปหาซื้อของกินอยู่ตลาดเซาวัดโคกเนาะพี่น้องปกติสิเร็ยไปแต่ตลาดข้าปแปงเนาะพี่น้องวันที่วันเสาร์ก็เลยสิไปถ่ายคลิปตลาดวัดโคกให้พ่โพี่น้องเบิ่งจะดอยเนาะพี่น้องพวกคนในไทยแจ๊กเตอร์บางคนในไทยเพราะฉะนั้นจุดท้ายเสียป่ะจะไปเบิกภาษีได้อีกอย่างวิน ชวยได้ฟูฟูถึงแตอนนี้เาะจะเร็ก็ถึงสูงเกิดแต่จะบวเป็นตัวเมื ไปเนาะตลาดสาอวัดโขดเนาะโคตรกระจายเลตลาดบัาโขดได้วัดเซาเนาะวัดสิวิวัดเซาเขาบ้านจันทร์แต่ว่าวัดจันทร์โคตรจะบอกค่อยได้ป้านไหนเดี๋ยวมาหลอกิึงวัดสิได้อันไรเมื่อกินเดี๋ยวไปเบิึงซอยกลาง Dạ thì cái gì exact xác đồ anh ai thì kia đó Ok, oh. Sát <coughs> <Saat> vắt <coughs> <coughs> của sau đây thôi ba làm xe đây cơ ba sụt sụt cạn hiện là cái giặc đại cậy ra đấy đi cậy ra bò đây bò sì sụt cạn Hãy là nhảy ปัดเท่าไรแต่อ๋อไม่ญ่สื่อนังชั่วโมงนั่งเสร็จอะไรนี่เอน้อบอ่เนาเอยว่างบยครสำหรับพี่ดอกใคยใส่กอกนะคะเพราะว่าพอนชิไปบุญที่บอก ไปยึดมาเพินจิไปขายบุญอยู่บ้านแสตบับเนาะตาสุดมาสุดมาหยิบใสกเกาะสีปลาดีบ่ราะโดดเฮาปลาดิบใหญ่ ป้าบบนีอดอกแค่สิบแต่ยังแบานิ้ยากกับไปกับ้าเบื่อกัสิป็นแบบว่าอาหารสดสิบูสิกัว

เฮดแตงกะไดำมูปักขาโพดพี่น้องเป็นตุ๊กแค่นี้แหลอาหารสานแน่นแตงก้าอันนี้กองหนึ่งเป็นเท่าไหร่เมื่อเมือมอม่อพี่น้นองโคตรกันยังลายละสวยกันยังได้เต็ม มันก้องกว่าไรแอปเปิวพี่น้องในสีฟูน้อยนึ่งกระเฮ็ดเมา่นเส่าตะเป็นจะบ้มีแดดเด้องว่นเด้อแมบอาการจะเป็นเจ็นของ ลายเค้กลูกสาวพี่ดอกคารูเค้กคารเค้กคือกรละกาาีเต้ละกาโพอะวัตุเ็ด้นผากสิบูผักบุสีสวยบูมาตนึ่งาจิรวกพอได้เก็บิ เห็นไมเห็ดกินเสาเลยพี่น้องในู่มาเถิงลุีมากกินเยอะปนนเห็ดนัางพานะยาสสีเห็ดกันกิน,กน,กนยาจำคนเห็ดนะพี่เนอะคนกินโดนแล้วนะเห็ดน,นงางพา ฟักมีรู้ว่าสี่สิบบาท

ไปไก่ไปดูโบไก่หุ่เเนอะซีดๆเดี๋ยวก็จะซีดไปดึืเนาะพี่น้องเดี๋ยวใจสิมาเอือ๊บอันนี้คือตัวแมนนัมคิงสีเดียบรอไอพี่น้องทำอินมาสิดหนึ่งเอาเนาะแต่ว่ามันบมดเสบมันบ่หอมเผื่อเฮ้ยมือเขาใช้มัตดำแท้บายอันนี้ เกะบางอย่างเลยเพรว่าปีกเอาเสียบกวกันพี่้อกเบลล์พี่ก็ได้สีปีกเล้มันสีหอมกวกันพ่วโดยโดยแบปีกกันบกิเ้ยบเฮ็ดชอยเบดอกแหม่มึดห่อยๆกอยาเฮ็ดชอยเบจกระดูกอัเพิเบลลตกกันดกปีกเสีบนะฮอมกวกันพี่้าพี่้องเพี่ก็ได้สีปีกปนอาตัวสีน่กป้าใบแกงเนาะ เหม็นเกลนมาใหม่นะเสร็จไปแด้วฟาฮัตเด็กเก็บกันลำผักยาชิมาปปดเฮดพี่เนอะโคกกะยยใหญ่ให่ยอขค้นยอดร่งปวดเบิร์ดแขนแม่โยนตาบ้า่หน่อยหนามือมยางพีหรอกตึ้ เฮ็ดกินกันดอะไรนี่รับเด็กอะไรเง้ยโอ้ยไม่เฮ็ดกินกันหุกโคกกระใหญ่พี่ดอกเพราะว่าโคกด่อยอะนเอาไปไหว้นะก็ว่าท่านแบบได้่าภาษโคกี่ขาดซื้ออกขี้ขาก็ได้เอกไปไหวนะอ่ะโคกดึงใกระาหกระใหญ่กว่านี้เยอฮมีองคกนะ Cháu vô kìa nè, kìa thằng cháu vô Tắm bột thì nó sẽ làm ra đẹp Cháu kìa tắm sắc, cháu kìa tắm Bị ho, cố gắng cắt thì กี่ทอดโ่เสียกคดึกต้อวมาเกิดสียเดี๋ยวไปดกดก่ไม่ได้มาเห็นอียยงหรอกพี่ดอกโคกัใหญ่ใทาเดี๋ยวหอโอ้ยียปจนปวดเมื่อ่าแวเค ผ้าห่มปนก่อนสิมุกผ้าห่มใส่แล้วพี่น้องอ See you nya tidak an baruu mungkinkha de สบายดีพี่น้องเนี่ยสบายดีพี่น้องอกินข่าวซองโคตรพี่น้องมือนี้น้องน้ำเค็งไก่อี๋มวยหยากคน,าานามาไอ้โอนเพื่นอนกับบุกคนมากินข่าวเศร้าเนาะน้ำเศร้าคุณบุกคนกินมากินห่ดอ่ะมาสบายดีกองแม่เน่พี่มาสบายดีปลาดุกไหมลูกปลาดุกเล็ยนหนาเดียววะคนเฮ็ดปีปกชิงด็นะ Ba lâu hết đâu hết chưa bây giờ cô đâu hết gì nữa đâu hết เ่าพูดแยากน่าินว่ารได้าวพี่ดอกาเย็นเตืนลวากนาวตอนพินหน้าก็นาวัตื่ดกีตอนเสมาหนาวตอนพินหน้าหอนขอบใจด้วยน้มากเลย่ะ ปลาลูกแม่เอปลาลูกก e, ินเถาเลยทีเดี s <S ๋ยวเออดาลูกกินเผาก่อนเขาเรื่อาลูกมาเลยเออเอาลูกกินเผากกินเผาเรื่อาลูกเออไปไกินเผาเรื่อบาลูกายอ่ะสบายดีสบายดีไหมแล้วเพราะเพราะเพราะมันสิโดนปากเนี่ยกระยำเพราะไร บางทีไงรอมาดีฉันมายืนเดยืนอบู่อะไรก็อะไดูเอ้ยเข้าก็ยืนด่่าเ็กัอะไรกินกับบ้ากินกับมยากับบกพอยู่บาเดกินกอนได้ปลาค่ะไอ้กินกับ้อนกินดีๆยืนกินเดี่ยนะอาแม่แมีบเหืียบเพแม่ก่อนบีเยแก่อน แล้วพอโตกินเผาก็เด้อพี่เนาะไปกับถึกลายบายบายบาย